12 นิสัยของคนรวยที่คนทั่วไปมักจะมองข้าม สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่ 1 พวกเขาไม่พึ่งโชค แต่พึ่งระบบ ทำไมบางคนเขาแค่นอนอยู่เฉยๆ แต่เงินก็ไหลเข้า ในขณะที่อีกหลายคนยังต้องทำงานแบบหลังขดหลังแข็ง แต่เงินยังไม่พอใช้ ต้องใช้เงินแบบเดือนชนเดือน คนทั่วไปใช้ชีวิตเหมือนกับกำลังเล่นหวย หวังว่าโชคจะเข้าข้าง หวังว่าสักวันฟ้าจะเปิด หวังว่าใครสักคนจะมาช่วยเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ แต่คนรวยค่ะ เขาจะไม่ฝากชีวิตไว้กับความหวังแบบลมๆแล้งๆแบบนั้น เพราะพวกเขารู้ดีว่าความมั่นคงทางการเงินไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากระบบที่ผลิตเงินได้แม้ตอนที่นอนหลับ คนรวยเขาจะไม่วิ่งตามเงินนะคะ แต่เขาสร้างเครื่องผลิตเงินเอาไว้ให้ทำงานแทน เขาไม่วุ่นวายกับการทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่โฟกัสแค่สิ่งที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ซ้ำได้ซ้ำอีก เขาไม่ลงมือโดยไม่มีแผน และก็ไม่ทำอะไรตามกระแสแค่เพราะว่าคนอื่นก็ทำ ระบบที่ว่านี้นะคะ ไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนหรือว่าลึกลับ แต่มันคือวิธีคิดที่ถูกจัดระเบียบนั่นเอง เป็นนิสัยที่สามารถต่อยอดได้เป็นรายได้ เป็นกระบวนการที่เมื่อทำซ้ำก็จะไม่ต้องพึ่งแรงตัวเองตลอดไป มันอาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์ การลงทุน การสร้างแบรนด์ หรือแม้กระทั่ง การใช้เวลาให้คุ้มค่าในทุกๆวัน เพื่อปั้นสินทรัพย์ระยะยาว ในขณะที่คนทั่วไปนะคะ ก็มักจะถามว่าทำอันนี้แล้วได้เงินเลยไหม แต่คนรวยเขากลับถามว่าทำอันนี้ซ้ำได้ไหม ขยายเพิ่มได้ไหม ปล่อยให้ระบบทำแทนได้ไหม คำถามต่างกันแค่นี้เลยค่ะ และนั่นแหละค่ะที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันแบบฟ้ากับเหว และคนที่เอาแต่ใช้ชีวิตแบบพึ่งพาโชค ก็มักจะจบลงด้วยการกลายเป็นเหยื่อของระบบที่คนรวยสร้างขึ้น แต่คนที่ยอมใช้สมองในการวางระบบ ใช้เวลาปั้นอย่างตั้งใจแม้ว่าจะเหนื่อยในตอนแรก สุดท้ายเขาก็จะเหนื่อยน้อยลงเรื่อยๆ แต่รวยมากขึ้นทุกวัน จำไว้ให้ขึ้นใจนะคะ คนธรรมดาจะใช้แรงหาเงิน แต่คนรวยเขาใช้ระบบสร้างเงิน แล้วก็ปล่อยให้ระบบนั้นโตขึ้น จนเป็นอาณาจักรส่วนตัวของเขา แล้วคุณล่ะคะ จะเลือกเป็นเหยื่อของระบบ หรือว่าจะเป็นเจ้าของระบบนั้น ข้อ 2 ยอมดูโง่เพื่อที่จะได้เรียนรู้ คุณกลัวเสียหน้ามากกว่าเสียอนาคตหรือเปล่าคะ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเหมือนกับจะต้องรักษาหน้าไว้ตลอดเวลา กลัวถูกมองว่าไม่รู้ กลัวถูกหาว่าโง่ กลัวเสียฟอร์มจนไม่กล้าถามอะไรเลย แม้กระทั่งเรื่องที่ตัวเองไม่เข้าใจ ในขณะที่คนรวยเขากล้าพูดว่าอธิบายให้หน่อยได้ไหมไม่เข้าใจเลย เขากล้าถามคำถามที่ดูพื้นฐาน เพราะเขาไม่กลัวว่าจะดูด้อยกว่า เขายอมวางอีโก้ ยอมรับว่าตัวเองยังรู้น้อย เพราะเขารู้นะคะว่าความไม่รู้ไม่ได้น่ากลัว แต่การแกล้งทำเป็นรู้ต่างหากที่ทำให้ชีวิตไม่ไปไหนเลย คุณเคยสังเกตไหมคะว่าคนที่โตเร็วไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุดในห้อง แต่เป็นคนที่กล้ายกมือถาม คนที่กล้าทบทวน คนที่กล้ายอมรับว่ายังไม่เข้าใจ และนั่นแหละค่ะ คือสัญญาณของคนที่พัฒนาแบบก้าวกระโดดในทุกวัน ในโลกแห่งความจริงไม่มีรางวัลสำหรับคนที่ทำตัวเหมือนกับรู้ไปหมด แต่มีผลตอบแทนมหาศาลให้กับคนที่หิวความรู้ คนรวยเขาไม่ได้กลัวคำว่ายังไม่รู้นะคะ เขากลัวคำว่ารู้อยู่แค่นี้มานานเกินไป ในขณะที่คนทั่วไปใช้ชีวิตกับคำว่ารู้แล้วรู้แล้ว ส่วนคนรวยเขาจะใช้ชีวิตกับคำว่ามีอะไรให้เรียนอีกบ้าง และความแตกต่างเล็กๆนี่เองค่ะ ที่พาเขาไปอยู่คนละระดับกับคนส่วนใหญ่ และการยอมดูโง่ในวันนี้ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอายแค่ชั่วคราว แต่การไม่กล้าถาม ไม่กล้าฟัง ไม่กล้าเปิดใจเรียนรู้อะไรใหม่ๆ นั่นแหละค่ะ ที่น่าอายไปตลอดชีวิต คุณสามารถเลือกได้เองนะคะว่าจะปกป้องหน้าตัวเอง แล้วแพ้เกมชีวิต หรือว่าจะถ่อมตัวเรียนรู้ แล้วก็ชนะทั้งในระยะสั้นและระยะยาว เพราะว่าคนที่รวยเขารู้ค่ะว่า คนที่ฉลาดที่สุดในห้อง มักจะเรียนรู้ได้น้อยที่สุด แต่คนที่กล้ายอมรับว่าโง่มักจะฉลาดเกินคาดในวันข้างหน้าเสมอนั่นเองค่ะ ข้อ 3 อยู่กับคนที่เก่งกว่าเสมอนะคะ คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในวงสังคมที่ทำให้คุณรู้สึกเก่ง หรือว่าอยู่ในวงสังคมที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นจริงๆกันแน่ คนทั่วไปมักจะเลือกอยู่ในที่ที่ตัวเองดูเหนือกว่าใช่ไหมคะ วงที่เขาพูดอะไรทุกคนก็พยักหน้า วงที่ทำอะไรก็ไม่มีใครกล้าท้วง วงสังคมที่เขาดูเก่ง ดูโดดเด่น ดูเป็นผู้นำ แต่ลึกๆแล้วมันเป็นกับดักที่น่ากลัวมากค่ะ เพราะในวงที่ไม่มีใครเก่งกว่าเรา เราจะไม่พัฒนา เราจะไม่รู้ว่าข้างนอกนั้นเติบโตไปไกลแค่ไหน เราก็จะหลอกตัวเองว่าเราก็ดีแล้วทั้งๆที่ในโลกแห่งความจริง เรายังห่างไกลคำว่าสำเร็จ แต่ตรงกันข้ามนะคะ คนรวยกลับเลือกที่จะรู้สึกโง่ในวงสังคมที่ทำให้เขาเติบโต เขาจะชอบฟังมากกว่าพูด เขาจะอยู่กับคนที่ประสบความสำเร็จมากกว่า เขาจะอยู่กับคนที่วิจารณ์แบบตรงๆ แต่ไม่กลัวเสียความรู้สึก เพราะเขารู้นะคะว่าคำติหนึ่งคำจากคนเก่ง อาจจะพาเขาโตเร็วกว่าเสียงชมจากคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย จำไว้นะคะว่าวงสังคมที่เราอยู่เท่ากับกรอบความคิดที่เราจะมี วงสังคมที่เราอยู่เท่ากับเพดานความสำเร็จที่เราจะไปถึง ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในวงสังคมที่ใครๆก็พอใจในสิ่งที่มี คุณก็จะไม่มีวันรู้เลยค่ะว่าคุณทำได้มากแค่ไหน ซึ่งมันอาจจะไม่สบายใจที่จะต้องอยู่กับคนที่เก่งกว่า จะต้องฟังสิ่งที่เขาพูดในเรื่องที่เราไม่เข้าใจ จะต้องนั่งเงียบๆเพราะว่ายังไม่มีอะไรจะอวดแต่นั่นแหละค่ะคือสัญญาณของการเติบโตที่แท้จริงคนรวยไม่กลัวจะดูด้อยในวงสังคมเก่งๆเพราะเขาไม่ได้มาหาเพื่อนแต่เขามาหาระดับใหม่ของตัวเอง แล้วคุณล่ะคะจะเลือกวงสังคมที่ทำให้คุณภูมิใจในจุดที่ย่ำอยู่หรือว่าจะเลือกวงที่ผลักดันให้คุณหลุดจากจุดนั้นไปอยู่ในจุดที่คุณไม่เคยนึกฝันว่าตัวเองจะไปถึง จำไว้นะคะว่าอยู่ผิดวงสังคมชีวิตก็จะไม่ไปไหนแต่ถ้าคุณอยู่ถูกวงสังคมต่อให้เริ่มจากศูนย์คุณก็จะสามารถโตเร็วแบบที่คนทั้งโลกตามไม่ทันข้อ 4 เก็บอารมณ์และก็เก็บพลังคุณเคยไหมคะที่หมดแรงทั้งวันทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรหนักเลยแค่ใช้พลังไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็น คนทั่วไปหมดแรงไม่ใช่เพราะทำงานหนักนะคะ แต่เพราะว่าใจหมดพลัง แค่ในตอนเช้าโดนคอมเมนต์แซะในโซเชียลก็ของขึ้นเจอเพื่อนร่วมงานหงุดหงิดใส่ก็เอากลับมาคิดทั้งวันทะเลาะกับคนใกล้ตัวทีนึงสมองนี่ดับทั้งวันไม่มีแรงจะทำอะไรต่อ แต่คนรวยนะคะ เขาไม่ได้ใช้พลังกับสิ่งพวกนี้เลย เขารู้ว่าอารมณ์คือพลังงานรูปแบบหนึ่งและถ้าเกิดว่าเราเอาพลังนั้นไปใช้ผิดที่เท่ากับว่าเราผลาญโอกาสของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ในวันที่มีโอกาสใหญ่เข้ามาคุณอาจจะหมดแรงเกินกว่าจะคว้าไว้ในวันที่ต้องตัดสินใจอะไรสำคัญ คุณอาจจะคิดไม่ออกเพราะว่าใจฟุ้งซ่านไปหมด นี่แหละค่ะเหตุผลที่คนรวยไม่เสียเวลากับดราม่า เขาไม่เอาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องมาแบกไว้ให้หนักสมองเขาเก็บอารมณ์ไม่ใช่เพราะว่าเขาเย็นชา แต่เพราะเขารู้ว่าอารมณ์ต้องใช้ให้เป็นโกรธได้แต่ต้องโกรธให้ถูกจังหวะ เศร้าได้แต่จะต้องไม่ให้มันมาขัดขวางการตัดสินใจ เขาไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กๆมาดูดพลังจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่รอเขาอยู่ ซึ่งบางครั้งนะคะการนิ่งเฉยไม่ตอบโต้ไม่ดราม่าไม่ใช่เพราะว่าแพ้แต่เพราะว่าเขาเลือกที่จะชนะในสนามที่ใหญ่กว่านั้น คนรวยเขาคิดแบบนี้เสมอนะคะว่า พลังงานที่เอาไปทะเลาะเอาไปเครียดเอาไปดราม่า ถ้าเกิดว่าเอามาลงมือทำอะไรสักอย่างก็คงจะสำเร็จไปนานแล้วใช่ไหมคะ แล้วคุณล่ะคะวันนี้เอาแรงเอาเวลาเอาสมองของตัวเองไปใช้กับอะไรอยู่อย่าลืมนะคะว่าชีวิตของคุณดีได้แค่หยุดเสียเวลาให้กับเรื่องที่ไม่มีราคา เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่ไปได้ไกลที่สุดคือคนที่ประหยัดพลังไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ ข้อ 5 โฟกัสที่ผลลัพธ์ไม่ใช่ความรู้สึก ถ้าเกิดวันนี้นะคะคุณยังรู้สึกว่าเอ้ยทำไมขี้เกียจจังทำไมไม่อยากทำอะไรเลยชีวิตของคุณก็อาจจะติดอยู่ที่เดิมไปอีก5ปี คนทั่วไปมักจะทำงานตามอารมณ์ขี้เกียจเมื่อไหร่ก็พักเหนื่อยเมื่อไหร่ก็หยุดบางวันไม่มีอารมณ์ก็ปัดทุกอย่างออกไปก่อน ใช้คำว่าเดี๋ยวก่อนกับสิ่งที่สำคัญแต่ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้กับสิ่งที่ทำให้สบายใจแค่ชั่วคราว แต่คนรวยนะคะเขาไม่ได้ถามตัวเองว่าอยากทำไหม เขาถามว่าถ้าอยากจะมีชีวิตแบบนั้น ตอนนี้จะต้องทำอะไรบ้าง เขารู้ว่าอารมณ์มันเปลี่ยนทุกวันค่ะ วันนี้เบื่อ พรุ่งนี้คึกคัก อีกวันหนึ่งอยากจะนอนทั้งวัน แต่เป้าหมายมันไม่เคยเปลี่ยน ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมชีวิต ก็เท่ากับว่าคุณมอบพวงมาลัยชีวิตให้ความรู้สึกที่ไม่นิ่งของตัวเอง ส่วนคนรวยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อย แต่ก็ยังลงมือทำ ถึงแม้ว่าจะเบื่อ ก็ยังเดินต่อ เขาจะไม่ปล่อยให้คำว่าเดี๋ยวขอพักก่อน มาผลาญเวลาทองคำที่จะสร้างชีวิตในแต่ละวัน ลองคิดง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณไม่ทำเพราะไม่รู้สึกอยากทำ แล้วพรุ่งนี้ก็ยังไม่อยากทำ แบบนี้ไปอีก 30 วัน คุณจะเสียเวลาไปเท่าไหร่คะ คือชีวิตไม่ได้รอให้เรารู้สึกอยากแล้วค่อยคืบหน้า แต่มันรอให้เราทำต่อแม้ในวันที่ไม่อยากทำ และนี่แหละค่ะ คือจุดตัดระหว่างคนทั่วไปกับคนที่ไปถึงจุดที่คนอื่นแค่ฝัน คุณไม่ต้องมีแรงบันดาลใจตลอดเวลาก็ได้ แค่มีวินัยพอที่จะถามตัวเองว่าอยากไหม แค่ถามให้ชัดว่าอยากจะเป็นใครในอีก1ปีข้างหน้า แล้วก็เอาคำตอบนั้นนะคะ มาเป็นแรงลากตัวเองออกจากเตียง ลากตัวเองออกจากโซฟา ลากออกจากความรู้สึกขี้เกียจที่กัดกินคุณอยู่ทุกวัน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว อารมณ์ก็จะผ่านไป แต่ผลลัพธ์จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ข้อ 6 คนรวยไม่สนว่าคนอื่นจะคิดยังไง ถ้าคุณยังกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง นั่นแปลว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะรวย คนทั่วไปอยากสำเร็จ แต่ก็กลัวโดนพูดลับหลัง อยากจะเริ่มธุรกิจ แต่ก็กลัวเขาหาว่าคิดการใหญ่เกินตัว อยากจะเปลี่ยนชีวิต แต่ก็กลัวใครบางคนจะมองว่าเอาแต่ฝันกลางวัน และสุดท้ายก็อยู่ที่เดิม เพราะมัวแต่รอให้ทุกคนเข้าใจทั้งๆที่ตัวเองก็ยังไม่ทันเริ่มเดิน แต่คนรวยนะคะ เขารู้ความจริงข้อหนึ่ง ก็คือไม่มีความสำเร็จไหนที่ไม่ต้องจ่ายด้วยคำวิจารณ์ เขาจึงไม่เสียเวลาอธิบาย ไม่พยายามให้ใครเข้าใจ เพราะเขารู้นะคะว่าคนที่ไม่เคยลงมือทำจะไม่มีวันเข้าใจคนที่กล้าทำ เขาเลือกที่จะเงียบและก็เดินต่อ เขาเลือกที่จะพิสูจน์ด้วยผลลัพธ์ ไม่ใช่คำพูด และเสียงที่ดังที่สุดในโลกก็ไม่ใช่เสียงของการแก้ตัว แต่คือเสียงของความสำเร็จที่ไม่มีใครกล้าเถียงนั่นเอง คนรวยจะไม่ยอมให้ความคิดของคนอื่นมาฉุดความกล้าของตัวเอง เขาไม่ยอมให้คอมเมนต์จากคนที่ไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายให้เขามามีอิทธิพลเหนือชีวิตเขา เพราะเขารู้นะคะว่าถ้ายังกลัวคำพูดของคนอื่น คุณก็จะไม่มีวันได้ยินเสียงในหัวของตัวเอง คนทั่วไปพยายามทำให้ทุกคนรัก แต่คนรวยพยายามทำให้ตัวเองไม่หยุดเดิน เพราะเขารู้นะคะว่าโลกจะหัวเราะเยาะคุณตอนเริ่ม แต่จะนั่งเงียบๆเมื่อคุณสำเร็จ อย่าเสียเวลาอธิบายกับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจ อย่าเอาพลังของคุณไปจ่ายให้กับคนที่ไม่ได้ลงแรงอะไรให้คุณเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ จำเอาไว้นะคะว่าวันนี้คุณอาจจะเป็นแค่เรื่องซุบซิบนินทาในวงข้าวแกงของใครบางคน แต่ถ้าคุณไม่หยุดเดิน วันหนึ่งเขาจะซื้อตั๋วเข้าไปดูชีวิตของคุณในโรงภาพยนตร์ ข้อ 7 คนรวยมีจังหวะหยุดที่เฉียบขาด อย่าคิดว่าคนสำเร็จเขาจะลุยทุกวันนะคะ บางทีเขาก็ชนะคุณได้ เพราะเขารู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหยุดต่างหาก ในโลกของคนทั่วไปใครที่หยุดมักจะถูกมองว่าอ่อนแอ ใครที่พักมักจะถูกมองว่าแพ้ แต่ในโลกของคนรวย การหยุดคือกลยุทธ์ค่ะ ไม่ใช่การถอย คนรวยเขารู้ดีนะคะว่าจะไปไกลได้ก็จะต้องมีพลังเหลือพอที่จะไปต่อ เขาไม่ฝืนตัวเองจนพัง เขาไม่ลุยแบบไร้ทิศทาง และที่สำคัญก็คือ เขาไม่พักเพราะเบื่อ แต่พักเพราะว่าวางแผนไว้แล้วว่าจะต้องหยุดตรงนี้แหละ เพื่อที่จะไปต่อให้ไกลกว่าเดิม คนทั่วไปก็อาจจะใช้คำว่าขอพักก่อนเวลาท้อใช่ไหมคะ แต่คนรวยเขาจะใช้คำว่า พักให้พอแล้วก็ลุยให้เต็มที่ เขาเลือกพักตอนที่ยังมีแรงเพื่อชาร์จให้เต็ม ไม่ใช่รอให้ร่างพัง ให้ใจดับ แล้วก็ค่อยนอนซมซานแบบหมดหวัง คุณเคยสังเกตไหมคะว่าบางคนทำไมหายไปเงียบๆสักพัก แล้วก็กลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ใหม่ ชีวิตใหม่ พลังใหม่ เขาไม่ได้หายไปเพราะแพ้ แต่เพราะเขาเข้าใจว่าการพักที่ฉลาด คือการวางหมากใหม่ให้ไกลกว่าเดิม คนรวยเขาไม่กลัวที่จะหยุด ถ้าเกิดมันทำให้วิ่งได้ไกลมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ เขารู้ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องของการลุยไม่หยุด แต่คือการเดินให้ถูกจังหวะ คนทั่วไปจะลุยแบบไฟลนก้น แต่คนรวยเขาจะลุยแบบคนที่วางแผนจะไม่พังกลางทาง เขายอมช้าลงในบางช่วง เพื่อที่จะไม่ต้องหยุดแบบถาวรในอนาคต เพราะเขารู้นะคะว่าความสำเร็จไม่ใช่ของคนที่วิ่งเร็วที่สุด แต่เป็นของคนที่วิ่งได้ไกลมากที่สุด ข้อ 8 คนรวยเขาจะวางเงินให้ทำงานแทนตัวเอง คุณกำลังทำงานเพื่อเงิน หรือว่าคุณกำลังสร้างเงินให้ทำงานแทนคุณคะ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่ารายได้ เท่ากับจะต้องออกแรง ถ้าทำงานมากก็จะได้มาก ถ้าหยุดทำก็จะไม่มีเงิน ซึ่งมันก็จริงค่ะ แต่มันคือความจริงของคนที่ยังติดอยู่ในวงจรแรงแลกเงิน แต่คนรวยเขาคิดต่าง เขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบต้องตื่นมาทำงานทุกวัน เพื่อให้ได้เงินพอใช้จ่ายตอนสิ้นเดือน เพราะเขารู้นะคะว่ารายได้ที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ได้จากการลงแรง แต่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าตัวเองจะไม่อยู่ ใช่ค่ะ คนรวยเขาใช้เงินเป็นลูกน้อง เขาเอาเงินไปลงทุน เอาไปสร้างระบบ เอาไปซื้อเวลา เพื่อที่ตัวเองจะมีเวลาคิดใหญ่ ทำมาก และก็ขยายสิ่งที่ตัวเองเก่ง เขาไม่ปล่อยให้เงินนอนนิ่งอยู่ในบัญชี แต่จะเอาเงินนั้นปั้นเงินให้กลับมาทำงานแทนเจ้าของ แบบที่ไม่ต้องนั่งเฝ้า ไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องแลกด้วยเวลาทุกวินาที ในขณะที่คนทั่วไปใช้เวลาแลกเงิน คนรวยจะใช้เงินแลกเวลา เวลาที่เขาจะเอาไปสร้างสิ่งใหม่ สร้างโอกาส และสุดท้ายสร้างอาณาจักรที่ไม่มีวันพังเพราะเหนื่อย คนทั่วไปจะมองเงินเป็นแค่ผลลัพธ์ แต่คนรวยจะมองเงินเป็นเครื่องมือผลิตอนาคต ลองถามตัวเองนะคะว่าทุกเดือนที่คุณได้เงินเดือนมา คุณเอาเงินนั้นไปทำงานต่อ หรือว่าเอาไปนอนเฉยๆในบัญชี คุณเก็บเงินเพื่อความสบายใจ หรือว่าคุณใช้มันสร้างเครื่องจักรที่ผลิตความสบายจริงๆ จำไว้นะคะว่า ถ้าเงินของคุณยังไม่ทำงาน คุณก็จะไม่มีวันหยุดทำงานได้เลยทั้งชีวิต และที่น่าเศร้ากว่าความจนก็คือ การไม่รู้ว่าตัวเองยังอยู่ในวงจรของความจนนั่นเอง
ข้อ 9 นิสัยคนรวยก็คือเขาจะตัดสิ่งที่ไม่เติบโตไปด้วยกันออกไป บางอย่างคุณไม่ได้เก็บไว้เพราะว่ามันดี แต่เพราะว่าคุณเสียดายที่เคยผูกพัน ทั้งๆที่มันกำลังจะฉุดชีวิตของคุณไว้ไม่ให้โต คนทั่วไปใช้ชีวิตเหมือนกับแบกของเก่าไว้เต็มหลัง ของที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่เคยมีความทรงจำดีๆ คนที่ไม่ได้ช่วยให้เราเติบโต แต่เคยหัวเราะมาด้วยกัน งานที่ไม่ได้พาเราไปไหน แต่ก็ทำมานานแล้วนี่นา คนรวยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะคะ เขารู้ดีว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้กว้างพอที่จะให้ทุกอย่างโตไปพร้อมกัน เขาจึงกล้าตัดสิ่งที่ไม่ส่งเสริมแม้ว่าจะผูกพัน กล้าหันหลังให้คนที่ไม่เคยผลักเขาไปข้างหน้าแม้ว่าจะเคยสนิท กล้าเปลี่ยนเส้นทางแม้ว่าจะเคยใช้ชีวิตมาครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะเขารู้นะคะว่าความผูกพันไม่ควรเป็นเหตุผลเดียวที่เราจะยอมอยู่กับสิ่งที่ฉุดเราไว้ ลองคิดดูนะคะ ต้นไม้จะสูงได้ มันต้องกล้าทิ้งใบที่ไม่รับแสง เครื่องบินจะสูงได้ มันต้องทิ้งน้ำหนักที่ไม่จำเป็น แล้วชีวิตคุณล่ะคะ มีอะไรที่ควรจะถอดลงก่อนที่คุณจะขึ้นสูงไปกว่านี้ คนทั่วไปกลัวความเปลี่ยนแปลง แต่คนรวยกลัวการย่ำอยู่กับที่ เขาเลือกโตแม้ว่าจะต้องโดดเดี่ยวช่วงหนึ่ง เขาเลือกตัดแม้ว่าจะต้องเจ็บ แต่เขารู้นะคะว่าสิ่งที่ต้องเสียไปในวันนี้กำลังเคลียร์ทางให้กับสิ่งที่ดีกว่ากลับมาในวันพรุ่งนี้ อย่าให้คำว่าเคยดีไม่ฉุดชีวิตของคุณให้อยู่ในที่แย่ๆ อย่าให้คำว่าเสียดายไม่หยุดความก้าวหน้าของคุณไว้ จำไว้นะคะว่าคุณไม่มีทางไปถึงอนาคต ถ้าเกิดมัวแต่กอดอดีตที่หมดอายุไว้แล้ว ข้อ 10 นิสัยคนรวยก็คือการคิดยาวเหมือนกับนักวางกลยุทธ์ ถ้าทุกครั้งที่คุณตัดสินใจนั้นมาจากอารมณ์มากกว่ามาจากเป้าหมายระยะยาว ชีวิตของคุณก็กำลังเดินตามเกมของคนอื่น ไม่ใช่เกมของตัวเอง คนทั่วไปตัดสินใจเพราะว่าอยากจะเอาชนะเดี๋ยวนั้น เถียงเพื่อให้รู้ว่าใครผิด ใครถูก ตัดสินใจลงทุนเพราะว่ากลัวพลาดโอกาส ลาออกเพราะอารมณ์ขึ้นแค่วันนี้เหนื่อย บอกเลิกใครบางคนเพราะว่าหงุดหงิดในช่วงเวลาหนึ่ง แต่นั่นแหละค่ะ คือสาเหตุที่ว่าทำไมคนจำนวนมากถึงแพ้ทั้งเกม ทั้งที่ชนะในช็อตเล็กๆ เพราะเขาตัดสินใจแบบที่ไม่ได้มีแผนการ ไม่มีภาพรวม ไม่มีหมากตาต่อไปในหัวเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ในทางกลับกันนะคะ คนรวยคิดเหมือนกับนักกลยุทธ์นั่นเอง เขาไม่สนว่าจะแพ้ในตานี้ เขาไม่กลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอหรือว่ายอมคน เพราะเขากำลังวางหมากให้กับตัวเองในตาที่ 3 ตาที่ 4 ที่ 5 หรือว่าในเกมสุดท้าย เขารู้นะคะว่าเกมชีวิตไม่ได้ตัดสินที่แต้มเดียว แต่ตัดสินว่าใครยังยืนอยู่ตอนจบได้ คนรวยเขาจึงคิดล่วงหน้าเสมอค่ะ เขาลงทุนในวันนี้เพื่อที่จะเปิดโอกาสในอีก 3 ช่องทางในปีหน้า ยอมเสียเงินเล็กๆน้อยๆในตอนนี้เพื่อที่จะเปิดประตูรายได้ที่ใหญ่กว่าในอนาคต นิ่งในสถานการณ์หนึ่งเพราะรู้นะคะว่ากำลังใช้มันเป็นเครื่องมือสร้างศรัทธาในระยะยาว ลองถามตัวเองดูนะคะว่าเวลาที่คุณตัดสินใจเรื่องสำคัญ คุณคิดแค่จะรู้สึกยังไงในวันนี้ หรือคุณคิดว่าในอีก1ปีจากนี้จะขอบคุณตัวเองไหมที่เลือกแบบนี้ คนรวยเขาไม่วางแผนแค่เพื่อเอาตัวรอด เขาจะวางแผนเพื่อสร้างอำนาจ เขารู้ว่าเกมที่แท้จริงไม่ใช่แค่หาเงินให้ได้เยอะ แต่คือการจัดกระดานชีวิตให้ทุกอย่างเชื่อมโยงกันจนไม่มีวันล้ม เพราะการคิดระยะยาวนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความฉลาด แต่คือวินัยทางความคิดที่คนธรรมดาไม่เคยฝึก และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ว่าทำไม แม้ว่าจะเริ่มพร้อมกัน คนรวยก็พุ่งไกลกว่าเสมอนั่นเอง ข้อ 11 คนรวยเขาจะสร้าง personal brand ให้ตัวเอง คุณอาจจะทำงานเก่ง แต่ถ้าไม่มีใครเห็น ไม่มีใครนึกถึงคุณตอนที่จ่ายเงิน คุณก็ยังไม่รวยค่ะ คนทั่วไปมักจะคิดว่ารวยเพราะเก่ง แต่คนรวยรู้ว่าความรวยที่แท้จริง จะต้องเก่งแบบมีคนรู้ว่าเก่ง ต่อให้คุณจะมีความสามารถมากแค่ไหน แต่ถ้าคนไม่เชื่อถือ ไม่จดจำ ไม่ไว้ใจ เงินก็จะไม่ไหลเข้ามาหาคุณ นั่นแหละค่ะ ทำไมคนรวยเขาถึงลงทุนสร้าง personal brand ไม่ใช่เพื่อโชว์ ไม่ใช่เพื่ออวด แต่เพื่อปั้นความน่าเชื่อถือให้ลอยมาก่อนตัวเอง เขารู้นะคะว่าโลกใบนี้ คนไม่ได้ซื้อแค่สินค้า แต่ซื้อเพราะว่าใครขาย ซื้อเพราะว่าเขาไว้ใจคุณ ซื้อเพราะว่าชื่อของคุณขึ้นมาในหัวของเขาทันทีเมื่อคิดเรื่องนั้น คนทั่วไปขายของ แต่คนรวยจะสร้างตัวตนให้ขายของได้ตลอดไป เขาลงทุนกับการแต่งตัวให้ดูมืออาชีพ กับการพูดให้ชัดเจน มั่นใจ กับการเล่าเรื่องของตัวเองให้น่าฟัง เขาไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์นะคะ แต่เขาขายความเชื่อมั่น ขายความรู้สึกว่าถ้าเป็นเขา ฉันวางใจได้ เพราะคนรวยเข้าใจว่า personal brand ไม่ใช่แค่ชื่อเสียง แต่คือเครื่องจักรผลิตเงินที่สามารถทำงานให้คุณได้ตลอด 24 ชั่วโมง เขาสร้างมันจนตัวเองไม่ต้องวิ่งหางาน แต่ให้โอกาสวิ่งเข้ามาหา ให้ลูกค้าค้นเจอ ให้คนที่ไม่รู้จักอยากจะรู้จักคุณก่อนที่จะเห็นผลงานด้วยซ้ำ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้คนรู้จักคุณว่าเป็นใครหรือยัง เขาจำคุณเพราะอะไร และถ้าพรุ่งนี้คุณจะขายอะไรสักอย่าง ชื่อของคุณมีพลังพอที่จะทำให้คนเปิดกระเป๋าสตางค์ไหมคะ ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าถ้าไม่มีใครรู้จักคุณ ต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหนก็ไม่มีวันรวยได้ ข้อ 12 คนรวยเขาจะทำเหมือนกับเล่นใหญ่ แม้ว่าจะยังเล็กอยู่ก็ตาม หลายคนยังไม่กล้าแม้แต่จะคิดใหญ่ เพราะกลัวว่าจะโดนหัวเราะเยาะ ทั้งที่ความจริงก็คือคนที่คิดเล็กต่างหากที่ควรจะถามตัวเองว่ากำลังทำอะไรอยู่ คนทั่วไปมักจะบอกว่ารอให้มีพร้อมก่อน เดี๋ยวค่อยคิดใหญ่ รอให้มีเงินก่อน รอให้มีประสบการณ์ก่อน รอให้มีทีมก่อน แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่ม เพราะเขาไม่รู้เลยว่าความคิดเล็กกำลังจำกัดขนาดของโอกาสที่จะวิ่งเข้ามา คนรวยเขาไม่รอให้ตัวเองพร้อม เขาคิดใหญ่ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ เขาสร้างแผนที่ใหญ่กว่าความเป็นจริง พูดแบบคนที่พร้อมจะไปไกล วางโครงแบบที่ไม่ใช่แค่หากิน แต่หาทางรอดทั้งชีวิต เขาไม่อายที่จะดูทะเยอทะยาน ไม่กลัวที่จะโดนคนรอบข้างหัวเราะ เพราะเขารู้นะคะว่าความคิดคือแม่เหล็กของโอกาส คุณดึงดูดอะไรไม่ใช่เพราะว่าคุณเป็นใครในตอนนี้ แต่เพราะว่าคุณกล้าแค่ไหนที่จะพูดมันออกมาชัดๆ เป้าหมายของคุณใหญ่พอไหมที่จะทำให้คุณจะต้องลุกออกมาทำ แม้ว่าจะยังไม่มีใครเห็นด้วยก็ตาม คนรวยเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาเกิดมายิ่งใหญ่ แต่เพราะว่าเขาเล่นให้ใหญ่ตั้งแต่ยังไม่มีใครจำชื่อได้ เขาสร้างสไตล์ของตัวเองให้ดูมืออาชีพ เขานำเสนอไอเดียเหมือนกับคนที่พร้อมให้โลกลงทุน เขาคิดล่วงหน้าเหมือนบริษัทระดับพันล้าน ทั้งที่ยังไม่มีรายได้หลักหมื่น เพราะเขารู้นะคะว่าโลกไม่ได้ให้โอกาสกับคนที่ดูธรรมดา แต่จะให้เวทีกับคนที่ดูเหมือนพร้อมจะยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการบังคับตัวเองให้โตเกินสภาพแวดล้อม เพื่อที่จิตใจจะได้แข็งแรงพอที่จะรับมือกับอนาคตที่ใหญ่จริงๆ แล้วคุณล่ะคะ วันนี้ยังมองตัวเองว่าแค่คนตัวเล็กอยู่ไหมคะ หรือว่ากล้าที่จะเล่นใหญ่ แม้ว่าจะยังมีเวทีเล็กอยู่ก็ตาม ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าคนที่รอให้พร้อมก่อน จะไม่เคยได้เริ่ม แต่คนที่ทำให้โลกเข้าใจว่าเขาเกิดมาเพื่อยิ่งใหญ่ วันหนึ่งจะได้ยืนอยู่ในที่ที่เขากล้าจินตนาการไว้ตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลย และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะนะ